การป้องกันโรคโควิด-19 เพื่อเด็ก สื่อรักสารใจ ช่วยภัยโควิด เด็กส่วนใหญ่ติดจากสมาชิกในครอบครัว หลักสำคัญอยากให้คุณพ่อคุณแม่และน้องๆปฏิบัติตามนะครับ ห่างกันหน่อยแต่ก็รักกัน ลดการแออัดไม่เข้าพื้นที่เสี่ยง รักนะมาใส่แมสกัน รักนะล้างมือบ่อยๆ หอมมือลูกแทนการหอมแก้มนะครับ แล้วอย่าลืมล้างมือด้วยนะครับ กอดด้านหลังแทนการกอดด้านหน้า แยกกันกินแยกช้อนจานแต่เบิกบานเช่นเดิม คุณพ่อคุณแม่และน้องๆอย่าลืมปฏิบัติทั้งในบ้านและนอกบ้านอย่างเคร่งครัดนะครับบ๊ายบาย